สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะ วิ่งเจ็ดแล้วก็รูดเก้านะคะ ก็จะเข้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับของไทยนะคะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ห้านะคะ วิ่งเก้า แล้วก็รูดศูนย์นะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหกหกห้า ก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ เก้านะคะ แอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่เก้า ก็เก้าหกหกเก้านะคะ สำหรับศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะชอบ ห้าศูนย์นะคะ ห้าศูนย์กับห้าหกนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบ เก้าหนึ่งกับเก้าหกนะคะ ศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์สี่ ศูนย์สี่กับศูนย์หกนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ห้าห้า เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ ห้าห้าหก สี่เก้าหก สี่ศูนย์หก แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่หกนะคะเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ